มันตามคนมันตามคนจริงนะเนี่ย
มันมาใกล้มากเลย
โอ้ย
อุ้ย
เอ้า อ๋อมันเป็นอ๋อผีผีอะไรอ่ะอ๋อผีสีดำผีชุดดำเนี่ยผมโดนแล้วแน่ๆไอ้ไอ้ไอ้เกลียดมือสัตว์ไอ้
มีนักเล่นเยอะเลย อ่ามีคนโดนมีคนโดนผมวิ่งเลย
ไม่ออกไม่ออกแล้วอ๋อโอ้มันต้องเป็นตรงโอ้โหคือต้องโดนต้องเป็นตรงที่มันต่อกันพอดีเป๊ะใช่ไหม
อ้าว
ใช่
ใช่ครับ
นั่นไงดีละ
พี่ผมผมกลับมาห้องเดิม
นั่นแหละนั่นแหละกลับมาห้องเดิมกันเดินตามทางมา
ทางไหนอะซ้ายขวา
ตรงตรงมาเรื่อยๆเลยครับโอ้โหเข้าไปเลยเลยเอออย่าพวกคุณเลย
โอเค
ประตูฝั่งไหนอะอ๋อไม่ใช่
แล้วโอครับ ฝั่งไหนก็ได้ครับมาเลยมาเลยเดินไปต่อเลย
โอ้ยอยู่ตอนน้ำพุเลือดแล้วว่ะไปต่อนะ
ผมก็อยู่เท่าๆเรา
อืมไม่กล้ากดวิ่งเร็วกลัวตก
โอ้ยทำไมคุณมาชอบพาเล่นอะไรแบบนี้
ตูอยู่บนหน้าผาแล้วแล้วเราก็มาเจอกันอีกครั้ง
โอ้ย มันไม่มีกระโดดให้อะ
ไม่มีกระโดด
<laughs> ใช่ไหมคิดเหมือนกันตอนแรกกด spacebar แล้วแบบไม่ได้คุณโทมัสตอนนี้มีผีปะเนี่ย
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีไม่มี
ทางแคบเมื่อกี้ให้หนีไงอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจำได้ว่ามันบอกให้มาแมนชั่นทำไมแมนชั่นมันเป็นขนาดนี้
นี่ไงแมนชั่นครับ
แมนชั่นอยู่ในถ้ำเหรอโอ้โหเลิศ The world around you isn't real โลก
นี่
โอ้ยโห
รอบๆโลกโลกรอบๆคุณมันตอแหล
เดี๋ยวจะไม่รอจะ ไม่รอกันเลยเหรอ
Now the forest รอให้รอไหม
รอ
คุณได
สมผัสไม่รอ
รอครับรอรอ
คุณ ไดอาน่ารอแต่ว่าเดินเท้าก็คือย่ำย่ำอยู่ตลอด
เอ่อรอ รอรอรอ
ถึงน้ำตกสีแดงละแป๊บนึงนะ
โอเค
โอ้
โอ้ย
ฮะ
น้ำตกสีแดงแล้วตัวเองก็เดินตกอีก
โอ้ the
แต่แล้วก็ต้องกลับไปเริ่มใหม่ไม่ต้องรอละ
ปีศาจ ปีศาจควบคุมโลกนี้
ไม่ต้อง รอละ
You got to get that lab lab ในที่นี้คือแปลว่าอะไรอ่ะ
ไปกันเลยไม่ต้องรอละ
โอเคครับ
น่าจะอีกนาน
We're running out of time เรากำลังจะหมดเวลาแล้วหมดเวลาอะไร
เดี๋ยวผมรอวาร์ปแล้วกันนะ
ลุงตู่ยังไม่ออก ยังตายไม่ได้ถ้าลุงตู่ยังไม่ออก
ผมรอวาร์ปแล้วกันนะ
อ่ะ
เดินต่อมาเรื่อยๆครับโอ้เดี๋ยวก็ทัน
แป๊บนึงผมไม่ใช่ผมผมยังพะผมกลับมาเล่นไอ้ประตูอีกแล้วเนี่ย
กระต่ายคุณโทมัสรอแป๊บนึงมันไดมันวกวนเหลือเกินเอ้า
อ้าวประตูผิด
เดี๋ยวประตูโอ้ยตกใจนึกว่าเรายังไม่ได้เปิดประตูโถ
<laughs>
ผมกลับมาเล่นประตูอีกแล้วเนี่ย
นี่ไง ทำไมเที่ยงคืนอ่ะกำลังจะบอกอะไร
เวลาที่ผู้หญิงตายเห็นไหมเมื่อกี้เนี้ยเห็นไหมเห็นไหม
ไม่กลับ ไม่เห็น ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นแล้วทุกคนโค้ชเนี่ยนี่มองพบหน้าตลอดเลยต้องเงยหน้าเหรอ
อืม แรก
บาเลริน่า
บาเลน่า
บาเลริน่าชื่อผู้หญิงที่ตายเหรอไอ้ไอ้สัตว์เมื่อกี้โดนทุกคนปะ
โดนแล้วโดนผมโดน
โดนนะผมโดน
เอ
จะโดนไม่จะโดนไม่พร้อมกันมั้งผมโดนก่อนพวกคุณมั้ง
โอ้ยโอ้ยไม่มองเลย
ไม่เป็นไรอ่ะ
โอเคนึกว่าจะมีอะไรน่ากลัวกว่านี้
มีอ่ะมีอ่ะ
จุดแดงๆคือ safe
โอ้ยอะไร
ฟังผมนะจุดแดงๆจุดแดงๆอ่ะคือ
เอ้า
safe zone ของคุณส่วนตรงนู้น
โซน
อ๋อเหมือนกับไอ้ตรงริปเปอร์
คุณต้องไปให้ถึง
ออก
เลยใช่ไหม
ที่พักของคุณอ่ะเหมือนที่พักเก็บแรงคุณอ่ะ
สีแดงคือที่พักอะไรแหละ
อ่า
ใช่เราจะตรง
แบบพี่เล่นกันไปสามคนเลยนะผมล่วงกลับมาจุดเกิด
ตรงแล้วก็ซ้าย ก็
อ่ารอรอรอเออรอรอพี่แก้วหน่อยรอพี่แก้วหน่อย
ง่ายๆอ่ะง่ายสุดละ เออรอหน่อย
เนี่ยเนี่ยคือตู้ใช่ไหม
แล้วก็เวลาที่มีเสียงฝีเท้ามาแสดงว่าผีใกล้ตัวคุณแล้วเดี๋ยวผมจะบอกเดี๋ยวบอกเดี๋ยวผมจะบอกว่าจุดเริ่มต้นเราจะไปยังไงก่อนจุดเริ่มต้นของเราคือเราจะตรงเนี่ยเห็นไหมอยู่ตรงนี้ใช่ไหมตอนนั้นเราอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ อืมใช่
ตรงไปบนสุดเลยบนสุดเนี่ย
ตรงเลย บนสุดเลยแล้วก็ซ้าย
ไม่แล้วคือทางมันก็มืดไม่เห็นไฟอ่ะผมก็เลยแบบนั่นไงตกอีกละไปเล่นกันไปเลย
ยังจะ
อ้าวทุกคน
ผมรอ
ถึงไหม
ไปไหนกันอ่ะ
วาร์ปนะ
โอเมก้าช้าจัง
ถึงบอกไงว่าเล่นกันไปเลย
<laughs>
ผมตกมาประมาณล้านรอบแล้ว
อะไรเนี่ย
มือใครอ๋อมือกูก็ตายก็ได้
เออผมรอวาร์ปนะ
ตรงตรงไป
อ่ะ
ตรงเลยตรงเลยตรงเลย
ยังไม่กล้าใช้วิ่งอ่ะ
เออต้องพักก่อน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 แรงหมด
อ๋อ
อืมก็เหมือนกับไอ้ด่านรีเปอร์เลยไอ้
อ่ะพักก่อนพักก่อน
โอเคแรงเต็มแล้ว
ไปไปโอ้ยเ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 อ้ย
โอ้ยอยู่ข้างล่างอยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้า
เหมือนเครื่องดูดฝุ่นเลยผมเคยแซวอยู่รอบหนึ่ง
เอ้าคุณธรรมัส
เฮ้ย
อ่ะเออเสียงคนของคุณจริงเอ้าทำไมเวลาคุณธรรมัสไปเจอแล้วมัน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 เป็นการล่อเหรอทำไมมันไม่มา
ใช่ใช่หิวข้าวลองออกไปดูดิ
ไม่เอา
มีเปล่าไม่มีอะไร
ผมว่าผมรอวาร์ปเลยดีกว่ามาร้อน
อ๋อนี่ไง
มันตามคนมันตามคนจริงนะเนี่ย
มันมาใกล้มากเลย
โอ้ย
โอ้ย
เอ้า
มีนักเล่นเยอะเลย
อ๋อมันเป็นอ๋อผีผีอะไรอ่ะอ๋อผีสีดำผีชุดดำ
มีน่าเล่นเยอะเลย
ตลกมากเลยอ่ะแล้วคุณพอเอาไปแล้วก็เออ
ไม่ มันมาอีกแล้วทำไมทำไมมันอยู่แต่ตรงเนี้ย
มันมา เออตรงอื่นตั้งเยอะไม่ไป
มันล็อกปะเนี่ยไปปิดประตูกันไหมออกไปแล้วตรงเลยนะไม่ต้องแคร์แล้ว
พี่ผมรอ
อืม
ผมรอวาร์ปแล้วนะ
ไปเลยมาแล้วสิ่งนี้
ไม่ไหวแล้วไม่ผ่านสักที
เปิดประตู
ไม่ได้จะถึงตู้เสื้อผ้า
ตรงไปเลย ก็
<laughs>
เดินไม่ทันทุกคนโอ้ยไม่กล้าเดินต่อเลยอ่ะต้องตรงไปใช่ไหมตรงไปก่อนใช่ไหม
เลี้ยวขวาสองรอบโอเคไป
ทุกคนเดี๋ยวนะจำทางไม่ได้โอ้
ตรงไปแล้วตรงยาวๆอ่ะ
กลัวตัวผีอ่ะทุกคนโอ้รอวาร์ปดีกว่า
ข้างหลังรู้เลยมาข้างหลัง
อย่าให้มีคนตายคนหนึ่งไป
ข้างหลัง
เออเรา warp เลยง่ายกว่าเยอะเลย
เออไม่กล้าไปแล้วเมื่อกี้เหมือนจะเดินช้าไปมั้ง
คุณต่างอันนี้คุณถึงบานที่ผมบอกบอกหรือยัง
นะถึงแล้ว
คุณถึงโอเคเดี๋ยวคุณออกจากตรงนั้นมามุมมองนั้นคุณเลี้ยวซ้าย ไปสองรอบ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายต้องแยกเลี้ยวซ้ายออกหน้าประตูแล้วก็เลี้ยวซ้ายต้องแยก
อ่า
แล้วก็ถ้าจะแยกอีกรอบก็ให้เลี้ยวขวาจบเป็นอันจบ
อ่าโอเค
นั่นแหละเดี๋ยวผมรอผีแล้วกัน
โอ้ยตกอีกแล้ว
ตกตกบ่อยมาก โอ้ยเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าคุณไม่เห็นหรอ
รอบ ไม่เห็นผมเห็นแต่ไฟ
นั่นแหละไฟอ่ะเพราะว่าเนี่ยเห็นปะเนี่ยผมโดนแล้วแน่ๆ ไอ้ไอ้ไอ้ เกลียดมือสัตว์ไอ้
อ่ามีคนโดนมีคนโดนผมวิ่งเลย
ไม่ออกไม่ออกแล้วเงินไว้แล้ว
เฮ้ยมันวิ่งไปหาคุณต่ายแน่นอน
นั่นไง <laughs> ผมก็ว่างั้นแหละ
มันตรงไปทางคุณอะทางที่คุณอยู่อะ
อ๋อผมวิ่งอะวิ่งไม่สุดละ
ซ้ายสองขวาหนึ่ง
เหลือขวาอย่างเดียวเหลือขวา มาแล้วมาแล้วมา
ทันไหมครับทันไหม
มา แรงหมดอีกแรงหมดอีก
เอาโอเค
เอา
<laughs>
เอ้ย
เอาเอ้ยเราดันมาทำไมเล่า อ๋ออ๋อวาร์ปอ๋อวาร์ป
อะไร
ว้าว
วาร์ป
วาร์ปวาร์ป
ว้าว
แล้ว
หรือว่าดันดันมาทำไมเอ้า
เอ้า
อ้าว
ไม่มีอะไรอ่ะ
เอาเฮ้ย
ไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมา
มีอะไรอ่ะ
เอ้า
ผมถามจริง ให้ผมกลับมาเล่นใหม่คนเดียว
โอ้โหไกลเลย
ฮะ เอาดี
เออผมโดนผิดทางเมื่อกี้ตอนแรกผมลืมดูลืมดูทางแล้วคือมันให้ผมเล่นกลับมาเล่นใหม่หมดเลยเนี่ย
เฮ้ยผิดทางผิดทางเปล่า
ถูกแล้วนะ
ถูกใช่ไหม
ไม่รู้
ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่ไปกลับหลังนะ
ไม่น่าใช่มั้ง
โอ้โหไม่กล้าเดินกลับเลย
อ่าถูกทางละ
ถูกทางถูกทางทาง ไปเลย
โอ้โหแย่มากให้ผมเดินใหม่หมดเลย
อานี่ breakfast lab lab นี่ที่ แลบว่าอะไรวะ แลบห้องแลบ แล้วปะคือจะทำแบบนี้ทำอะไรทำไมต้องแบบมีต้องเป็นประตูซ้อนประตู
ประตูต่อประตู
เพื่อ
ไม่น่ามีอะไรนะตรงนั้นอะ
เปลือง
มีไหม
ใช่ไม่มี
หนังสือเก็บได้ป่ะ เอ้ยขออ่านอ่าน
ไม่ได้
title หนังสือก่อน Do Android Dream of Electric Sheep เอ้าอยู่ไหนอยู่ห้องไหนกันเนี่ย
ประตูซ้อนประตูเนี่ยตรงนั้นแหละ
อ่า แล้วก็สอดประตูอีกรอบหนึ่งเกิดอะไรเนี่ยทำเพื่อ
ผมเชื่อว่าทุกคนเล่นจบได้โดยที่ไม่มีผมนะ
เหรอ
จริงผมผมท้อแล้วคนเดียวเล่นยากคือว่ามันเหมือนล็อกเป้าคนอ่ะ
ลบคุณโอเมก้าเป็นตัวแทนคุณโทมัสเอง
เหมือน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 มันล็อกเป้าคนเนี่ย
One of these doors has to lead somewhere
<laughs> โอ้โห หาประตู
ไม่ไม่ใช่เหมือนใช่เลยแหละ
ฮะ
มัน
โอ้โหมันบอกว่าหนึ่งในนี้จะพาไปสู่หนทางแห่งแสงสว่างประตูไหนก่อนล่ะมันต้องเป็นประตูหลอกๆอ่ะ
มันล็อกเป้าคนทำ
มีประตูเปิดแล้วเจอผีไหมครับ
ประตู ประตูที่เราคิดไม่ถึงอ่ะ
เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ
ทำไมผมเปิดทำไมผมเปิดไม่ได้สักประตูเลย
ฮัลโหลครับเดี๋ยว
นี่ไง
อ๋อนี่ได้ละ
ผมไปก่อนนะ
ไม่ใช่อ่ะนี่ว่าประตูหลอกเอ้า
นี่เหรอ
จะเข้าไปไหม
เข้าไปไหมอะ
คุณโทมัสไปแล้วเหรอ
<laughs> อยู่ดีก็ไปโอ้โหปล่อยให้เล่นกันเอง
ปล่อยอย่างนี้เลยเหรอลองเปิดประตูอื่นดูก่อนไหม
อืมลองอันอื่นนะ
บางประตูก็เปิดไม่ได้
อืม
อืม
แล้วเราจะขึ้นเราจะขึ้นไปเปิดประตูข้าง
ถ้า ถ้าไม่ได้สักประตู
ทุกคนอย่า
ขึ้นขึ้น
แล้ว
เพิ่งเข้านะ
ยังไง
เพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะโอ้ยมีตรงนี้ประตูประตูนี้เปิดได้
แล้วเราจะขึ้นไปเปิดประตูด้านบนยังไง
อ่ะอ๋อมีเสาสีแดง
เป็นอะไรอ๋อเป็นโทเทมโอเคนั่นต้องใช้แหละ
ต้อง ต้องเปิดเนาะ
อืมไป activate มัน
ใช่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 
เขียวเอ้าไม่เขียวอ่ะ
ต้องไม่เขียว
นี่ว่ามันตั้งใจให้เราเข้าไปประตูนั้นก่อน
ก็ต้องเข้าแล้วแหละ
ใช่ไปไปประตูนั้นกัน
เฮ้ยประตูนั้นนะ
ใครจะแฮ่โรเบก้าเข้าเลยเข้าเลยครับ
แล้วผมต้องเป็นคนเข้าเหรอ
ใช่ครับ
พร้อมกันเนี่ย
บังคับซะด้วย
I wouldn't touch him if I ถ้าฉันเป็นคุณนะจะไม่แตะต้องมันแน่ทำไมอ่ะ
อ่ะไปแตะดิ
<laughs> ต้องแตะอะ
ไม่เอามันบอกว่า if I were if I were you เอ้ามันโดนโซ่ตรวนเป็นอะไรปะ
ไม่เห็นมีอะไรเลย
ลองไปแตะดิลองไปแตะมันไม่มีอะไร
activate totem
ไม่มี
มันต้องมีอะไรเป็นปริศนาทำแน่ๆเลย
ก็บอกอยู่มันไม่มีอะไร
เอ้าแล้วมันต้องทำอะไรอ่ะ
เห็นไหม
เดี๋ยวกลับไปห้องนั้นน่ะห้องที่มีเสาอะไอ้นั่นน่ะลองกลับเลย
แตะอยู่เนี่ย เอาแล้วเมื่อกี้โดนจับแชร์
ไม่โดนอ่ะ
โดนดิ
เอ้าโดนเหรอ
เอา
เดี๋ยวเรารออยู่ห้องนี้คนหนึ่งไหมสักสองคนไปแล้วก็ไปเปิดตรงนั้นคนหนึ่งเผื่อมันจะมีอะไรโอ้โหแล้วทิ้งไปคนเดียวด้วยปัง
อ๋อ
activate ยัง
ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ได้ไหมเนี่ย ไม่มีอะไรเลยเนี่ยได้แล้วเขียวแล้ว
เอ้า
ใช้ได้แล้ว
นี่มีมีบันได
นี่มีบันได
อ่า
ออกมาได้เลย
นี่ไงเอ้าแล้วทำไมเมื่อกี้มันไม่เขียวอ่ะเราเราต้องไม่โดน jump scare ก่อนแน่เลย
ได้ต้องไปโดนอ่ะ
ก็บังคับให้ผมไปโดนนะดิ
โอ้โหแล้วประตูประตู
ผมบังคับให้โดน <laughs> ประตู
ประตู
อ้าวใครร่วง
เอ้าเอ้าร่วงเหมือนกัน
อ๋ออ๋อ
ไม่มันอีกฝั่งปะ
ฮะ
อีกฝั่งเหรอ
จำเป็นเหรอ
อ๋อไม่ต้อง
ไม่ใช่ขึ้นมาได้เลย
อ่าไปเลย
โอ้โห
แล้วคุณโทมัสทิ้งเราไว้อย่างนี้ กับคนที่เล่นมาก่อน These are other people just like you ที่เหมือนกับเธอ เราช่วยมันเราเราช่วยมันได้หรอ They're too far gone ช่วยไม่ได้ Stuck for so long they can tell what's really more โอ้ยจะจบยังอ่ะ Their bodies ทำไมอ่ะทำไมต้องแข็งแช่แข็ง They weren't so lucky โอ้ย ใจหมด
ยังมีต่ออีก
มันบอกให้วิ่งมันบอกให้ run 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 อะไร
วิ่งเลยวิ่งไป
อ๋ออ๋ออ๋อวิ่งทางนี้
วิ่งไปอะ วิ่งไปก่อนเลยไม่สนละ
โอ้ยแล้วทำไมมันสั่นโอ้ยคอมไม่ไหวแล้วนะ มันสั่นสะท้านเหลือเกิน วิ่ง
ประตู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 โอ้
เอาวิ่ง
โหทางแคบ
เอาตกตกชิบหาย มัน
อื้อหือ
โอ้ยถ้าถ้าตกทุกคนอย่าตกนะบอกเลย
ทาง
ถ้าตกแล้วมันมีอะไรแน่ๆเลย
ทางวิ่ง ทางวิ่งโคตรยาก
ไม่รู้ว่ามันมืดอยู่อะ
มือเหรอ ผมมีทางวิ่งต่อเป็นทางแคบ
อ่ะผมตกลงมาที่ถ้ำอะ
เหมือนกัน
ๆอ๋อผมยังไม่ตก
มันบังคับให้มาที่ถ้ำแน่ ไม่น่าตกเลยอะ
ตกมาอะไรเนี่ย
โอเค โอ้ย อ๋อห้ามวิ่งเหรอ
เอาละ ใช่ใช่ ใช่ปะ
อันนี้คือทางแยกอีกปะเนี่ย ไม่ใช่ใช่ไหมต้องตรงไปอย่างเดียวอ่ะ
นี่ผม ผมตกที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย ตกในถ้ำแน่เลย
แล้ว จะมาไหม
อ่ะ
วิ่ง วิ่งอย่างเดียว อ๋อห้ามวิ่งเลย
ใช่ แต่ก็ก็วิ่งได้นะไม่เห็นมีอะไรเลย
ความนั้นมืดมองไม่เห็น
อยู่ค่ะ ขึ้นว่าอยู่คารันนะ
อืมขึ้นมันโอ้ยมันจะผ่านมันจะเจอ มันจะเจอ มันจะเจอฉัน อย่าวิ่งละกัน โอเค โอเค เชื่อแล้ว อย่าขู่กันเลย
ห้ามวิ่ง
มันบอกว่า you can run you you เอ้ย they เอ้ย it five อะไรวะ อะไรวะ
ฉันจะเจอคุณ
เออ มันบอกงั้น
เรื่องของมันเลย
แล้วเสียงแบบ อย่าบอกว่าทางแยกนะ ไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่มี ตรงอย่างเดียว
<laughs> มันตั้งใจให้ มันตั้งใจให้เราตกมานี่แหละ
ใช่ต้องตกเนี่ย
<laughs>
อ๋อ
พอดีโอ้
แล้วคุณกระต่ายเมื่อกี้ไม่ตกแล้วไงต่อ
ก็ลงถ้ำเหมือนเดิมเนี่ย
Eva are you there จุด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  โอเค แล้วไงต่อ เดินตามทาง อย่าหลุดออกนอกลู่นอกทางแล้วกัน
นั่นไหนขาว
A way out อือหือถามแบบนี้ไม่กล้าเข้าเลยอ่ะ
เข้ามาแล้ว
ๆเข้าไปแล้ว
แล้วไง loading โอ้ยปวดหัวโอ้
โอ้โหมีสาม
มันมี วี สี่ ใช่ไหมเห็นคุณโทมัสพูดว่าอีกมีอีกสองตอนนี้เรามาตอนที่สองอะ
ใช่สู้ๆนะทุกคน
เราควรเล่น I've been watching ฉันดูเธอมานาน
ดีไงโอ้โหเป็นแรงคนคนดูเต็ม
โอ้ยเยลลี่ลูกตา
เย็นดี
She can help you here อ่ะฮะรู้แล้วโอเค
อีว่า อีว่าไปละ
ทู
มันมองมันมองแต่คุณโลมามันมองแต่คุณคุณโอเมก้า
อีว่า
Who are you เป็นใคร
อีว่าไปแล้วเซ็งจัง
อะไร โอเค
อีว่าไม่อยู่ช่วยแล้วอ่า
They
วอย มาละ
they call me boy เขาเรียกฉันว่าความว่างเปล่าเลยว่าชื่อเฉพาะวะ
อันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อชื่อเป็นชื่อเฉพาะ
อ่าโอเค
อันนี้ชื่อเกมละ
boy you are the one behind all this เธออยู่เบื้องหลังอย่างนี้โอ้ยต้นไม้สีแดงน้ำหนึ่ง I don't understand ฉันไม่เข้าใจทำไมฉันทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วย
กำลังมืด คือ
โอ้โห
อ่า see you soon
See you soon เจอกันใหม่นะจ๊ะอันนี้คืออะไรเรามาอยู่ในระบบระบบหมุนเวียนเลือดเหรอ
ไม่รู้
เดี๋ยวทำไมคุณกระต่ายเงียบอ่ะนึกว่าตุย
ยังยังยัง
เฮ้ยมันบีบเหรอมันบีบเหรออ๋อมันบีบตกใจเห็นมันแบบ
คิดไปเอง
คิดไว้เองเหรอ
มันมันบีบเลยเมื่อกี้
คิดไปเอง
มันไม่บีไม่บี
แต่คือไม่ชอบอย่างหนึ่งคือความที่ไฟมัน render ช้าแล้วมันแบบมันมองไม่เห็นทาง
อ่ะ
อืมใช่
เมื่อไหร่จะผ่านต้นเมเปิลไปสักทีจนวันแล้ว
ทาง ทางมันก็ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็แบบ
<laughs>
เฮ้ยอ๋อสะพาน
เอ๊ะ
ต้องขึ้นต้องขึ้น
สะพานอย่าพังนะมึง
ไม่ตอนแรก
เฮ้ยว้าวเหรอ
ว่าว่า
โอ้ยไอเลขฐานมาอีกแล้ว
เฮ้ยจบ
คอมฟลีทแล้ว
อ่ะ you have been
จบแล้วนี่
คอมฟลีท chapter หนึ่งอ่ะ
sure looking for a way out อ่ะไม่มีอีกหรอก
ไม่มีแล้วถ้าขึ้นขนาดเนี้ย
ขอร้องจบเถอะจบเถอะอ่าโดนแช่แล้วหนึ่ง
ไม่เราตื่นเปล่า
เพิ่งตื่นใช่ป่ะ
อ่า แล้วใครขังเราไว้อ่ะเป็นนิ่งแน่เลยอีวา
วอยเปล่า jump scare สักทีนึง
ไม่หรอกไม่หรอก
อ่า โอเค
อ้าว
กิ้ว
เอ เอกดออกแล้วเดี๋ยวเนี่ย
ออกเลยมั้ง
โหมิ โอเคจะได้พักสักทีเออเหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
กดออก
เอ
ออกเลยนะ
อันนี้ต้องกดออกเลย